ครับ สวัสดีครับ บ่าวข้าวต้มมัดครับ แล้ววันนี้มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนนะครับ ที่อากาศหนาวที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นครับ ก็เลยมาเบิ่งว่าที่ทำไปอย่างการห่มดินครับ เอาฟางมาคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นของเขาให้นานที่สุดนะครับ นี่รดน้ำไปเมื่อวันก่อนครับ ก็สภาพดินก็ยังเปียกอยู่ครับ ก็ถือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ ก็มาเห็นต้นทุเรียนที่เพิ่นพ้นหนาวมาแล้วก็อากาศเริ่มอุ่นขึ้น เริ่มมีการแตกยอดครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เริ่มที่จะแตกยอดขึ้นมานะครับ ทุเรียน 7 เดือนครับ ยังบ่โตปานใดนะครับ เพราะว่าการปลูกแบบอาศัยธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ครับ มีเวลาก็แค่มาให้น้ำ แล้วก็มีการลงปุ๋ยให้เขาหน่อยหนึ่งครับ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ที่กำลังแตกใบคือกันครับ ต้นนี้ต้นก่อนหน้าหนาวเขาอีบ่แตกยอดนะครับ แต่ตอนนี้เขาเริ่มที่จะแตกยอดหลายแล้วครับ ครับ ยอดกำลังแทงกำลังพุ่งเลยครับ อากาศเริ่มอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น ก็เห็นยอดทุเรียนที่กำลังแตกยอดมาครับ เริ่มแทงยอดพุ่งเลยครับต้นนี้ หนาวที่มาก็ย้านอยู่นะครับ ย้านเขาเจอหนาวแล้วก็ใบร่วง แล้วก็ย้านไอ้ยอดเขาแห้งแล้วก็ตายไปนะครับ เพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาเจอไปหลายต้นครับ แต่ตอนนี้เริ่มที่จะน่าจะรอดแล้วครับ น่าจะฟื้นหนาวรอดหนาวมาได้แล้ว ยอดกำลังพุ่งเลย ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่เพิ่นแตกยอดออกในช่วงที่หนาวพอดีครับ ก็ใบเริ่มที่จะเขียวขึ้นนะครับ ยังบ่มีของใบร่วงครับ มีอยู่แต่บ่หลายครับ ก็แสดงว่าเขาผ่านหนาวมาได้ ตัวนี้ก็ได้ กลัวความหนาวเลยครับ ส่วนของผม เพราะว่าผมเจอปีที่ผ่านมา ครับ สำหรับตัวนี้ก็ เจอหนาวที่ผ่านมาก็ใบร่วงครับ ใบร่วงก็พอดี อันนี้เขาเริ่มที่จะแตกยอดช่วงที่ระหว่างหนาวจัดๆ ครับ ก็พยายามให้น้ำเพื่อรักษาความชื้นเขา แล้วก็เอาฟางครับ เอาฟางมากลบบริเวณโคนต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ โคนต้นนะครับ สังเกตว่ามีใบร่วงครับ ตัวนี้ใบเก่าร่วงเกือบ 80-90% เลยครับ แทบที่บ่เหลือเลยครับ ก็ได้อาศัยเอาฟางนี่ครับมาห่มดินไว้ ให้เขารักษาความชื้นไว้นะครับ ก็หนาวอุณหภูมิช่วงที่จัดๆ ครับ ก็ใบก็สิร่วงลง ก็ยานๆ อยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มอุณหภูมิที่สูงขึ้น ก็มีการฟื้นตัวของต้นนะครับ มีการฟื้นตัวของต้น แล้วก็ทำให้ใบที่เริ่มจะแก่ตัวนะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าเขาน่าจะโอเคกับอากาศที่อุณหภูมิที่สูงขึ้นแล้วครับ แม้ว่าบ่มีระบบน้ำ แต่ก็เอาบัวมารดน้ำ แล้วก็อาศัยฟางครับมาหุ้มมาคลุมบริเวณโคนต้น เพื่อรักษาความชื้นของเขาให้นานที่สุดครับ เอา มื้อนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามช่องบ่าวข้าวต้มมัดครับ สวัสดีครับ